สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ สิบ ดาราหนุ่มหล่องานดีจากแดนอีสาน ดาราคนอีสาน สิบ หนุ่มหล่องานดี ดูกี่ทีก็เท่อีหลีเด้อ ดาราคนอีสาน สิบ หนุ่มที่มีบ้านเกิดอยู่ในจังหวัดภาคอีสานหล่องานดี สมเป็นซุปตาระดับประเทศ เชื่อไหมว่าภาคอีสานเป็นภูมิลำเนาที่มีผู้ชายหล่อและหน้าตาดีอาศัยอยู่เยอะมากๆ สังเกตจากเหล่าดาราคนดังได้เลย ส่วนใหญ่มีบ้านเกิดอยู่ในจังหวัดทางภาคอีสานทั้งนั้น แถมบางคนนี่หล่อโกอินเตอร์ไปไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียว อยากรู้จริงๆคนอีสานเขากินอะไรทำไมถึงได้หน้าตาดีทั้งภาคขนาดนี้ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นกับตาวันนี้กระปุก ดอท คอม จึงได้รวบรวม สิบ ดาราคนอีสานฝั่งผู้ชาย มาให้ทุกคนได้ส่องกันแบบชัดๆกันว่า พวกเขาหล่ออย่างที่บอกจริงหรือไม่ อย่ามัวรอช้ามาพิสูจน์พร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ณเดชน์ คูกิมิยะ ขอนแก่น หล่อเบอร์แรงจริงๆสำหรับหนุ่มขอนแก่น ณเดชน์ คูกิมิยะ แถมล่าสุดยังติดอันดับ เจ็ดสิบเก้า ของหนุ่มหน้าหล่อที่สุดในโลก สองพันสิบเจ็ด อีกด้วย ธรรมดาที่ไหนล่ะหนุ่มอีสานคนนี้ สอง เวียร์ ศุกลวัฒน์ ขอนแก่น ด้านพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ส่งตรงมาจากขอนแก่นอีกเช่นกัน หล่อมาดเข้มสมเป็นหนุ่มอีสานขวัญใจสาวไทยจริงๆ สาม เต้ยพงศกร อำนาจเจริญ หนุ่มอำนาจเจริญ หน้าใสที่ชนะการประกวด The Idol Project สอง พอไม่ละทิ้งความฝันทำให้วันนี้หนุ่มเต้ยพงศกรกลายเป็นพระเอกแถวหน้าของเมืองไทยไปแล้ว สี่ ไม้ภัทรเดช ขอนแก่น ถือเป็นพระเอกขวัญใจชาวอีสานเลยสำหรับหนุ่มไม้ภัทรเดช แถมล่าสุดไปโชว์ว่าวอีสานอย่างคล่องปือในละครเรื่องนายฮ้อยทมิฬ ทำให้ได้ใจแฟนๆเข้าไปใหญ่ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มงานดีที่ส่งตรงมาจากจังหวัดขอนแก่น ห้า โตโน่ภาคิน ขอนแก่น หนุ่มขอนแก่นหน้าใส โตโน่ภาคิน ตัวแทนภาคอีสานจากเวทีประกวดร้องเพลง The Star ค้นฟ้าคว้าดาว ด้วยความหล่อและบ้านๆในตัวเขา ทำให้ทุกวันนี้มีแฟนคลับติดตามมากมาย ทำห้างแตกมาแล้วหลายครั้ง หก ฤทธิ์เรืองฤทธิ์ ร้อยเอ็ด หมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์หล่อหน้าใสสไตล์โอป้าแบบนี้จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนอีสานบ้านเฮาเหมือนกัน โดยมีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด และเป็นตัวแทนภาคอีสานจากเวทีเดอะสตาร์เหมือนกับหนุ่มโตโน่ เจ็ด นิววงศกร นครราชสีมา ด้านพระเอกหนุ่มสุดหล่อนิววงศกรที่แจ้งเกิดจากละครกาสานาคา ก็เป็นชาวอีสานเหมือนกัน โดยบ้านเกิดของเขาอยู่ที่โคราชนี่เอง แปด เต๋าเศรษฐพงศ์ กาฬสินธุ์ หนุ่มกาฬสินธุ์ที่ออกตามหาความฝันด้วยการประกวดร้องเพลงเวที เอ เอฟ และด้วยความหล่อของหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์ทำให้เขามีโอกาสได้แสดงซีรีส์มากมาย ซึ่งทำให้เขาดังไกลไปถึงต่างประเทศเลย เก้า แบงค์ทิติ ขอนแก่น ยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆสำหรับแบงค์ทิติหนุ่มหล่อหน้าใสจากซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น เป็นทางขอนแก่นก็ส่งเข้าประกวดอีกเช่นเคย สิบ บิ๊กเอ็ม กิตฤทธิ์ ขอนแก่น ต้องยอมรับแล้วว่าขอนแก่นเป็นเมืองของคนหน้าตาดีจริงๆ เพราะดาราหนุ่มมาดเข้มกล้ามใหญ่บิ๊กเอ็ม กิตฤทธิ์ก็มาจากขอนแก่นอีกเหมือนกัน เมืองนี้เขากินอะไรกันนะ ทำไมถึงมีคนหล่อเยอะขนาดนี้ เชื่อแล้วใช่ไหมคะว่าหนุ่มอีสานหล่อจริงไม่อิงนิยาย ใครมีภูมิลำเนาอยู่ภาคอีสานก็อย่าลืมติดตามและให้กำลังใจดาราอีสานคนบ้านเดียวกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกระปุก ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ